สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์ครับพี่น้อง คลิปนี้มาหาคุณปู่ มาหาคุณปู่หลายวันแล้ว คุณปู่กับ คุณปู่กับพี่แคนเตอร์กับหลานแคนเตอร์ คนขับแมคโครก็คนเดิมพี่น้อง ไปเลยสีปุ้งกี้หนักๆอ้าว มาช่วยหน่อย เป็นคุ้งเลยเลยพี่น้อง ไป ไปไหม ผมตลบเลยพี่น้อง มาพี่ล็อก มันกินไส้เลยพี่น้องไส้เป็นฝกขึ้นมา จะปรับพื้นที่ได้หลายเลยพี่น้องเฮ้ย ปรับพื้นที่งามเลยเด้ เสมอหุ่น เฮ็ดต้องไปหน้าบ้านนี่ น้ำไม่ถึงนั่งถึงทุกแก่ทุกมุมพุ่นแล้ว อืม ดูคุณปู่ต่อ กี่ตักได้ลูกพี่ คุณปู่ได้ท่อใหม่แล้วพี่น้องเนี่ย ท่อก็ได้ท่อใหม่แล้ว ชิวๆเลยเลยคนขับ แต่ไม่มีแอร์นะ แกบอกไปซื้อแผ่นอะคริลิกให้อยู่ ยังไม่เวลาเข้าไปดูให้แกเลย แกบอก เอามาแทนกระจก มันมีแอร์นะแต่กระจกมันแตก แกเอาผ้าเทปอะไรปิดไว้ วุ่นวายหมด กี่ตักแล้วไม่รู้ไม่ได้นับ มันจะเป็นสี่ตัก ตักที่ห้าเอาน้อยๆพอ แก่ๆอย่างนี้ตักทั้งวันนะพี่น้อง ไป ไหวไหมลูกพี่ ล้อใหญ่ๆไม่ได้กลัวหรอก อืม ดูลายดีๆดูลายดีๆ เปิดประตูทำไมไม่รู้ เปิดประตูฝุ่นหรือไม่รู้ อ่า ถอยมา ทีมงานคุณปู่ไม่มีรถใหม่นะพี่น้อง ไม่งั้นจะเรียกทีมงานคุณปู่บ่ อ๋อ ดินสวยๆนะพี่น้องใครต้องการดินใครต้องการดินติดต่อเจดา ขุดไปเมื่อกี้หญ้ามันขึ้นได้ยังไงวะ แก้วไม่ลึกบ่ เอาอีกสักทีดิ ทีมงานนี้มีห้าคันนะพี่น้องบางทีบางวันมีสี่คันบางวันมีสามคัน แล้วแต่ลมคนขับรถหกล้อ มาแล้ว เอ็น พี อาร์ เดี๋ยวดิ มันต้องพุ่งหน่อยเป็นทรายพี่น้อง มามาลูกพี่มา เอ็น พี อาร์ แต่ไม่เครื่องแต่ไม่ใช่เครื่อง เอ็น พี อาร์ นะพี่น้องไม่รู้เป็น เครื่องอะไรบอกว่าเครื่องร้อยสี่ห้า ไปหลายมองอยู่ <laughs> คนขับบ้านไปไหนมาไปหลายที่อยู่ ไหน <laughs> คิดถึงคุณปู่ก็มาหาคุณปู่นี่แล้วเนาะไปดูรถ แคทมา อีกอีกลูกพี่อีก แกลอกนาสวยนะพี่น้องนะเสมอจัดเลย มันจะแก่แต่หมัดหนักนะพี่น้อง ไม่ธรรมดานะ อ่าตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่เครื่อง ถามเดี๋ยวถามตาแกก่อนเครื่องเท่าไหร่ตัวนี้ เครื่องเท่าไหร่เครื่อง
เนี่ย
เครื่อง
เออร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ หรือว่าร้อยสี่ห้าไม่ใช่พี่น้องร้อยหกสิบบอกร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ มันเป็นเครื่องมาใครผู้โซ่ว่ะ
เครื่องผู้เครื่องผู้โซ่วะเครื่องผู้โซ่
ไอ้ผู้โซ่น่ะ
ไม่ธรรมดาพี่น้องเล็กแต่ตัวนะแต่หัวใจใหญ่
เออเล็กแต่หัวใจใหญ่
เล็กตัวตัวแต่หัวใจใหญ่คนขับก็ใหญ่เหมือนกันนะพี่น้อง <laughs> คนคนขับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ไปลูกพี่ไป ไป ไปแล้ว โอ้ร้อน ดูดีดีดีเมื่อก่อนเมื่อก่อนแกขุดอยู่ตรงนู้น ไล่มาไล่มาเอามานี่ อันนี้ก็ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้ว เอามาเสร็จมาแล้วตรงนู้น เครื่องแกยังยิ้มเหมือนเดิมนะ เธอแกทำแกทำร่มให้อยู่ แกบอกว่าร้อนมาทำมายืนถ่ายตรงนี้แกว่า วางให้อย่างดีเลยนะ นู่นเอายางรถไปให้นั่งด้วยนู่นอยู่ตรงโน้น ทีมงานนี้ใจดีนะพี่น้อง อัธยาศัยดี อันนี้เท่าแก่ขับเองนะเท่าแก่แมคโครขับเองเลยนะ เมื่อก่อนแถวนี้ดูไม่ได้เลยพี่น้องรกเข้ามาไม่ได้เลยนี่ แกกวาดให้เรียบเลย นี่นี่นี่ตัวแรงไม่คันเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดานะ นี่ดูตัวแรง อยู่ใกล้ก็ได้เดี๋ยวเลย นี่ตัวแรงขนาดไหนตีให้ ทีมงานคุณปูนี่ไม่ธรรมดานะแต่ละคัน ถอยก่อน มามาลูกพี่ถอยมา อ่า คุณปู่รอแล้วคุณปู่บอกว่าไม่ต้องรอนาน ฝาท้ายฝาท้ายมันจะระเบิดไหมพี่น้อง อ้าวดับทำไมลูกพี่ ตาดับเครื่องทำไม ดับเครื่องทำไม <laughs> แกบอกประหยัดน้ำมันดับเครื่องรอก่อนเลย ไม่ต้องรีบเขาบอก ตาตอนนี้เครื่องเดิมไหม เดี๋ยวถามสัมภาษณ์แกตาแกก่อน เครื่องเดิมหรือเปลี่ยนเครื่องแล้ว เครื่องเดิมปะ เครื่องเดิมปะ เพิ่มเติมคือสโลกลาง เครื่องเดิมๆนะพี่น้องแข็งแรงเลย คุณปู่จะทำฝุ่นตลบด้วยคุณปู่ โอเค ทีนี้ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องรอนะพี่น้อง ไป ไป ไปได้เหมือนกันนะพี่น้อง จะเก่าจะใหม่ก็เที่ยวเท่ากัน ตายเหมือนกัน รู้รถอยู่ไหนวะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อแดดร้อนเดี๋ยวเดินเข้าร่มก่อน แล้วมาติดตามคุณปู่ต่อ อืมแกมาแล้วกูจะทักทายไป